พอเด็กๆมั่นใจว่าตัวเองท่องสูตรพหุนามสามสูตรแรกซึ่งเป็นสามสูตรหลักได้แล้วเนี่ยสิ่งที่หนูจะต้องท่องสูตรถัดไปนะครับเดี๋ยวทบทวนนิดนึงเราก็มีสูตรหนึ่งหน้าบวกหลังกำลังสองหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองสูตรสองหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองสูตรสามหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเท่ากับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเพราะฉะนั้นสูตรที่สี่ นะครับ สูตรที่สี่กับสูตรที่ห้าเรามาคู่กันนะครับก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามแล้วก็หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสาม คงมีหลายคนถามนะว่าพี่ป๊อปครับสองสูตรนี้ ต้องจำไหมพี่ป๊อปบอกเลยนะในฐานะที่เราสอนหนังสือมานาน จำเถอะ จำเถอะลูกศิษย์พี่ป๊อปที่ได้คะแนนคณิตศาสตร์ดีๆทั้งหลายอะจำทุกคนนะครับ คราวนี้สูตรสี่กับสูตรห้านะครับมันคือผลบวกที่เป็นกำลังสามแล้วก็ผลลบที่เป็นกำลังสามนะครับ จำคล้ายกันดูหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสาม เด็กๆฟังเด็กๆฟัง สัมประสิทธิ์มันจะเป็นหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่งแล้ว x เนี่ยเป็น x กำลังสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ y เหมือนกันครับ y กำลังศูนย์ หนึ่ง สอง สาม x กำลังสามบวกสาม x กำลังสอง y บวกสาม xy กำลังสองบวก y กำลังสามนะครับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังยกกำลังสามนะครับแล้วก็หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสามสูตรคล้ายกันมาก แตกต่างกันนิดเดียวหน้ากำลังสาม ลบ สามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองลบ หลังกำลังสามหนูสังเกตดีๆมันจะเป็นลบบวกลบสลับไปเรื่อยๆลบบวกลบสลับกันนะครับเพราะฉะนั้นสองสูตรนี้นะครับก็คือสูตรที่เรียกว่ากำลังสาม สมบูรณ์นะสูตรกำลังสามสมบูรณ์เด็กๆครับปิดตาพูดไปกับพี่ป๊อป จริงๆแล้วตอนนี้หนูควรจะกดหยุดคลิปกด pause เลยนะแล้วก็ฝึกพูดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดด้วยกันนะครับอ่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถือว่าปิดตาแล้วฝึกพูดแล้วนะอ่ะหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังพูดออกเสียงนะครับบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสามนี่เหมือนสอนซูมมากนะหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสามหน้ากำลังสามลบสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองลบหลังกำลังสามเอาใหม่หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังพูดไปด้วยนะครับบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสามต่อไปหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสามหน้ากำลังสามลบสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองลบหลังกำลังสามนี่คือสูตรที่หนูต้องท่องได้